สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ข่าวด่วนทันเหตุการณ์ในวันศุกร์ที่ 25 มีนาคม 2565 วันที่ 29 แล้วหลังจากที่รัสเซียโจมตียูเครนนะฮะ วันนี้ข่าวของเราจะไปดูกันที่ประเทศยูเครนกับประเทศรัสเซียคู่กรณีกันนั่นเอง 24 มีนาคมที่ผ่านมาทางสภาของเมืองมาริอูโปลได้ออกมาระบุว่ามีประชาชนประมาณ 15,000 คน ถูกเนรเทศอย่างผิดกฎหมาย ซึ่งปลายทางคือรัสเซีย หลังจากที่กองกำลังรัสเซียบางส่วนสามารถยึดเมืองท่าทางตอนใต้ได้ เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นได้ออกมาระบุก่อนหน้านี้เมื่อวันเสาร์เนี่ยนะว่าประชากรนับพันถูกพาตัวข้ามพรมแดนด้วยกำลัง แต่ไม่ได้มีการระบุตัวเลขของ ประชาชนที่ถูกพาไปออกมานะฮะยังไม่มีตัวเลขที่ระบุชัดเจนออกมา ทางสำนักข่าวในรัสเซียก็ได้ระบุว่าในเวลานั้นเนี่ยรถบัสจำนวนมากก็ทำการขนส่งประชาชนนับร้อยอยู่ในกรุงมอสโกนะฮะซึ่งคนเหล่านี้ก็คือพลเมืองในเมืองมาริอูโปลนั่นเอง ทางรัสเซียได้ออกมาปฏิเสธการโจมตีพลเรือนในสิ่งที่รัสเซียเนี่ยเรียกว่าปฏิบัติการพิเศษทางการทหารเพื่อปลดอาวุธและก็ กำจัดลัทธินาซีออกไปจากยูเครนนะฮะปฏิเสธข่าวนี้ ทางรองนายกรัฐมนตรีของยูเครน Iryna Vereshchuk ก็ได้ออกมาบอกว่าทางเจ้าหน้าที่ของยูเครนเนี่ยยังคงพยายามที่จะทำข้อตกลงกับรัสเซีย เพื่อที่จะเปิดทางที่ปลอดภัยทั้งการเข้าแล้วก็ออกเมืองมาริอูโปลซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยต่างฝ่ายก็ต่างโทษกันไปมานะฮะสำหรับการที่ทำให้ข้อตกลงเนี่ยล้มเหลวนะฮะที่จะอพยพพลเรือนจากเมืองมาริอูโปล ซึ่งทางประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้นะฮะก็ได้ออกมากล่าวต่อสภาของอิตาลีเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาว่าไม่มีอะไรเหลือแล้วนะฮะในเมืองมาริอูโปลหลังจากที่โดนโจมตีทิ้งระเบิดของรัสเซียต่อเนื่องหลายสัปดาห์ ก็คุณผู้ชมก็จะเห็นได้จากสภาพเมืองนะฮะเมืองมาริอูโปลนี่เรียกได้ว่าเป็นเมืองที่ สาหัสที่สุดเลยนะฮะหนักหนาสาหัสที่สุดเพราะว่าเป็นเมืองท่าทางตอนใต้ที่ก็สำคัญอยู่เป็นจุดหนึ่งนะฮะที่ถ้ารัสเซียได้ไปเนี่ยก็จะทำให้สามารถที่จะเข้าถึงดินแดนไครเมียได้ง่ายขึ้นนะฮะก็คือจะไปที่ดินแดนของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะฮะแล้วก็ ทางรัสเซียก็ได้มีการใช้กำลังอพยพคนนะฮะไปยังรัสเซีย โดยที่เขาอาจจะไม่ได้ต้องการไปแต่ทางรัสเซียก็ใช้กำลังไปนะฮะกว่า 15,000 คนเลยนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยในเมืองมาริอูโปลเนี่ยนะฮะก็มีประชาชนหลายแสนคนอยู่นะฮะที่ยังคงติดอยู่ในเมืองนี้และไม่มีอาหารไม่มีน้ำไม่มีพลังงานไม่มี ความอบอุ่นนะฮะก็คือตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าไฟฟ้าก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเป็นสภาพที่ย่ำแย่มากและคนหลายแสนคนที่ยังคงติดอยู่ในเมืองมาริอูโปลก็ยังไม่สามารถที่จะออกมาจากเมืองนี้ได้ด้วยนั่นเอง นะฮะก็อันนี้ก็เป็น ข่าวที่เราเอามาอัปเดตให้ผู้ชมนะฮะสำหรับเรื่องของรัสเซียกับยูเครนนะฮะในส่วนของเมืองมาริอูโปลที่หนักหนาสาหัส 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ของสิ่งก่อสร้างก็พังไปแล้วนะฮะ ทีนี้เรามาอัปเดตข่าวกันเพิ่มเติมนะฮะสำหรับข่าวของเมื่อวานที่เราเล่าไปนะฮะเกี่ยวกับกรณีที่เจอกล่องดำ นะฮะตอนนี้มีความคืบหน้าเพิ่มเติมแล้ว ทางการจีนเนี่ยนะฮะได้ออกมายืนยันแล้วว่ากล่องดำที่พบจากกรณีที่เที่ยวบิน MU5735 ของสายการบิน China Eastern Airlines เนี่ยนะฮะที่ตกที่จีนเนี่ย ตอนนี้ได้ยืนยันแล้วว่ากล่องดำที่พบเนี่ยนะฮะ ก็คือเป็นกล่องที่บันทึกเสียงในห้องของนักบิน ซึ่งก็เป็นไปตามที่คาดการณ์กันก่อนหน้านี้นะฮะคือก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่เจอเนี่ยเขาก็คาดการณ์กันแล้วนะฮะว่า น่าจะเป็นกล่องที่บันทึกเสียงในห้องของนักบินนะฮะซึ่งการค้นหาเนี่ยก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจะยากลำบากเนื่องจากว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยก็มีการเกิดฝนตกต่างๆนานาด้วยทำให้การค้นหานี่ค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยากนะฮะแล้วก็สภาพของกล่องเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะได้รับ ความเสียหายอยู่หลายจุดเหมือนกัน ก็เดี๋ยวรอดูกันนะฮะว่าเขาจะสามารถดึงข้อมูลออกมาได้หมดหรือไม่นะฮะแต่ตอนนี้ก็คือยืนยันแล้วก่อนนะฮะว่ากล่องดำนี้เป็นกล่องดำที่บันทึกเสียงในห้องของนักบิน ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะฮะ ก็ยังคงพยายามดำเนินการค้นหากล่องดำอีกกล่องหนึ่งคือเครื่องบินจะมีกล่องดำ2กล่องเนี่ยนะฮะซึ่งตอนนี้เจอไปกล่องหนึ่งละก็คือบันทึกเสียงในห้องของนักบิน ส่วนอีกกล่องหนึ่งคืออะไรคือกล่องที่บันทึกข้อมูลของเครื่องบิน ซึ่งกล่องนี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยรู้ถึงสภาพของเครื่องบินในช่วงเวลานั้นว่าบินความเร็วเท่าไหร่อะไรยังไงประมาณนี้นะอันนี้คือในส่วนของอีกกล่องหนึ่งที่ตอนนี้กำลังค้นหากันอยู่ แต่ว่าในส่วนของกล่องที่เจอตอนนี้ก็คือกล่องที่บันทึกใน เสียงในห้องของนักบิน ซึ่งกล่องนี้เนี่ยจะช่วยให้ข้อมูลในการสืบสวนในส่วนของการพูดคุยสื่อสารกันระหว่างนักบินทั้ง3คนในห้องของนักบินเนี่ยนะว่า ในช่วงเวลานั้นเนี่ยเขาพูดคุยอะไรกันแล้วเกิดอะไรขึ้นทำไมเครื่องบินถึงตก ตอนนี้ก็มีหลายๆฝ่ายออกมาคาดการณ์กันก่อนนะฮะแต่ยังไม่มีการยืนยันออกมาใดๆทั้งสิ้นนะฮะแต่ว่าออกมาคาดการณ์กันนะฮะว่านักบินเนี่ยอาจจะฆ่าตัวตายก็ได้ก็เลยทำให้เครื่องบินเนี่ยสภาพทิ้งดิ่งลงมาเป็นแบบนั้นนะฮะแต่เรื่องนี้เราต้องรอทางการจีนนะฮะยืนยันอีกทีหนึ่งนะฮะก็คือรอให้เขาตรวจสอบให้เสร็จก่อนนะฮะแล้ว ผลเป็นยังไงเราค่อยมา อัปเดตข่าวกันอีกทีหนึ่งนะฮะตอนนี้เดี๋ยวรอยืนยันก่อนนะฮะตอนนี้ไม่มีอะไรยืนยันนะฮะแต่ว่าเบื้องต้นก็คือเจอกล่องดำที่เป็นกล่องบันทึกเสียงในห้องนักบินแล้วนะฮะทั้งหมดนี้ก็คือข่าวอัปเดตในเช้าวันนี้นะฮะเรื่องของรัสเซียยูเครนนะฮะมาอัปเดตในส่วนของเมืองมาริอูโปลนะฮะที่ประชาชนกว่า 15,000 คนถูก เนรเทศไปยังรัสเซียอย่างผิดกฎหมายนะฮะแล้วก็เรื่องของ ความคืบหน้าของกล่องดำที่ได้รับการยืนยันแล้วนะฮะว่าเป็นกล่องบันทึกเสียงในห้องของนักบินนั่นเองทั้งหมดนี้คือข่าวด่วนเหตุการณ์ประจำวันนี้พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ